ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบผม Mango นะก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับก็เป็น part ที่เจ็ดอย่างที่เรียบร้อยนะครับ part ก่อนนะครับถ้าใครดูนะผมก็จะไปหาเหมืองใช่ไหมครับแต่ part นี้ครับหาเหมืองไม่เจอครับก็เลยจัดการทำเหมืองเองซะเลยนะ part นี้ผมก็จะมาขุดเหมืองนะครับอุ๊ยมืดอีกแล้วนี่ท็อตเต็มหมดเลยครับหลังคาผมก็ยังไม่ได้สร้างเนาะนอนไปก่อนเลยแล้วกันนะจะได้ตื่นเช้ามามาขุดเหมืองแบบสดใสตื่นเช้ามาเอาโล่ออกก่อนแล้วก็ไปขุดเหมืองเดี๋ยวผมขอหาที่หน่อยนะอ้อยปลูกเต็มเลยเนี่ยนี่แล้วก็เอาอ้อยมาอ้อยอ้อยอ้อยมาแทนเตียงก่อนไปนี่ครับแล้วก็เก็บเลยตอนที่เก็บอ้อยนี่เป็นอะไรที่มันมากเลยนะแล้วก็เอาอ้อยไปเก็บเอาอ้อยไปเก็บได้ประมาณสองชุดนะครับถ้ารวมก็เป็นสามชุดอ่ะอ่ะสามชุดเอาอ้อยไปเก็บก่อนเอาอ้อยไปเก็บแล้วก็ไปขุดเหมืองไปหาที่พื้นที่ขุดเหมืองนะครับนี่ตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้ขุดสักประมาณตรงนี้แหละเออเราก็จะต่อบล็อกต่อบล็อกเลยนะอย่างนี้แหละแล้วก็เอาเตียงมาเตียงเตียงกันครับเก็บน้อยลงเป็นวิธีที่ดีมากเอาเตียงวางนะแล้วก็เอาจอบมาจอบจอบจอบนี่ครับทำเครื่องหมายนะว่าเป็นเหมืองของเราแล้วก็จะเริ่มขุดกันเลยนะครับขุดสามช่องนะสามช่องแล้วก็จะขุดตรงนี้อ๋อ what โอ้ดินไม่โหลดสุดยอดดินไม่โหลดอะไรนะครับเนี่ยเฮ้ยอ๋อก็จะขุดกันเลยนี่นี่ ตรงหัวนี่ก็ขุดไปเลยนะครับ มันอาจจะติดได้ นี่อย่างนี้แหละ เอามานี้ก่อน แล้วก็ขุดไปอีก นี่ครับ แล้วก็อันนี้ชั้นหิน เจอกาเวลนะ ก็ขุดลงไป ก็ขุดลงไปอีก นี่ครับเหมืองของเรา งั้นผมก็จะเร่งสปีดไปตอนที่ผมเจออะไรเลยแล้วกันนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขุดมาลึกประมาณหนึ่งนะครับ ก็เอาลึกประมาณนี้ก่อนเนาะ น่าจะได้แล้วแหละ เนี่ย แต่ แต่ยังไม่ถึงขั้นเพชรนะครับ ผมก็ขอประมาณนี้ก่อน กี่โมงแล้วขอดูหน่อยสิ ผมได้ยินเสียงเหมือน เหมือนพ่อค้าเร่ร่อนนะครับ ตอนนี้ นี่ไง ขายอะไรบ้าง มีแต่ เอเมอรัลด์ ถ้าขายของอะไรบ้างเนี่ย จะเป็นเรื่อง ฮะ คืออะไรอะ บลูไอนี่ พอเลสแซนนี่ยังได้ เดี๋ยว เออ นี่มันคือบล็อกอะไร ยังไม่รู้นะครับ ดังนั้นเราขอขัง ไป ลงไป ลงไป บอกให้ลงไปไง บอกให้ลงไป เออ นั่นแหละ อันนี้ก็ลงไป ลงไป เออ นั่นแหละ นี่ก็ลงไป เออ งั้น ไม่รู้จะขังได้หรือเปล่านะ อุดไว้ นี่ อันนี้ แล้วก็ขุดหินที่เราวางไว้นะครับ ใกล้มืดแล้วอ่ะ งั้นขอขุดรู แล้วก็กลับบ้านก่อนนะครับ กลับบ้าน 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 เอ้ย ไปที่หมู่บ้านนู้นดีกว่า เราจะไปที่หมู่บ้านนู้นครับ มีเหมือง เหมือง พอตอน part ก่อนนะครับ ผมลงไปแล้วมันคือเหมืองที่โคตร มันไม่ใช่เหมือง มันคือถ้ำอ่ะ อะ ถ้ำที่โคตรจะใหญ่อ่ะ ใหญ่แบบปุดๆอ่ะ ใหญ่แบบ ไม่รู้จะใหญ่ไปเพื่ออะไร ส่องแร่นี่แร่ส่องแบบพระอาทิตย์เรียกพี่ แร่สว่างจัด แลกอะไรบ้าง แลกอะไรบ้าง อยากรู้ สงสัยต้องทำฟาร์มซอมบี้แล้วครับอย่างนี้ ทำฟาร์มละ ขายอะไรก็ไม่รู้ไม่คุ้มเลย แตงโม ดูดิขายอะไร ขายอะไรก็ไม่รู้ ขายก็ไม่คุ้มเลยเนี่ย อันนี้จะเอานี่มาบีทรูทมาจากไหนก่อนฮะ ไม่รู้จักจำบีทรูทจะไปหามาจากไหนอ่ะ ปลูกก็ไม่ปลูกขายบีทรูทอีกอ่ะ ขายสิ่งที่ไม่ปลูกเนี่ยนะ เอองงงง อันนี้ ไป แย่งเตียงชาวบ้านเป็นการลงโทษเนี่ยคืนนี้ นอนไม่ได้ด้วย ปิดประตู แย่งนอนเดี๋ยวขายอะไร สิ่งที่ผมจะทำคือ ฟาร์ม monster ดีกว่าไหม ฟาร์ม monster อะฟาร์ม monster ผมจะทำฟาร์ม monster อีกนะ ฟาร์ม monster โอเคผมคิดจะทำฟาร์ม monster ครับเป็นฟาร์มเล็กๆพอเนาะ ฟาร์มใหญ่ๆเอาไว้ในอนาคตในการทำนะครับ โอเคนะ เตรียมหินประมาณนี้แหละดีละ หินประมาณนี้ ต้องมีถังน้ำครับเอาเหล็กที่เราทำได้เอาไปคราฟถังน้ำ ฮีเตอร์เหล็กยังไม่ต้องนะครับ เอาเหล็กที่เรานี่มาเอาไปครับ ถังน้ำนะ บางคนบอกว่าทำไมพี่ไม่ครับฮีเตอร์เหล็กอะพี่ ยังไม่อยากครับอะ เออ ก็อย่างนั้นผมก็ขอตัวไปทำ อ่าฟาร์ม monster นะครับเอาทำตรงลาน พื้นที่สีเขียวนั่นแหละนะครับโอเคนะครับขอตัวก่อนนะ คน ตอนนี้ผมเจอแร่ที่โคตรจะหายากคือแร่เป็นแร่ lapis ครับทุกคนเป็นแร่ lapis ว้าว เรายังขุดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต้องใช้อ่า pickaxe เหล็กนะครับ ผมไม่ได้กะจะมาขุดเหมืองนะครับแต่ผมจะมาขุดหิน เลย มันก็มาขุดเหมืองพอดีครับเพราะมันก็ได้หินเหมือนกันแหละ ทุกคนครับ รู้ไหมผมเจออะไร นี่ ผมเจอถ้ำครับ เจอถ้ำ ขออุดไว้ก่อนนะ ผมเจอถ้ำตรงนี้ครับ แปลว่ามันต้อง ขอดู เนี่ย ถ้ำใหญ่เลย เดี๋ยวได้เวลาลุยครับ เดี๋ยวเราต้องลุยถ้ำใหญ่ตรงนี้ละ คือที่ผมขุดมาตั้งเยอะเนี่ย เจอแค่ลาพิษกับถ่านนะครับ เหล็กอะไรเราไม่เจอเลยนะ เจอแค่เนี้ย โอ้ เสีย แบบ จะเสียใจไม่เจอเหล็กเลย แล้วตอนนี้ ผมจะลงไปด้านล่าง ยังไงก่อน นี่ creeper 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 มันมาผม ระเบิดไม่ได้เหรอ ระเบิดสิ creeper ระเบิดสิ ระเบิด ระเบิด บอกให้ระเบิดไงไม่ระเบิดอ่ะ นี่ เดี๋ยวไปหา ตกปีกอ่ะ ไปหากำลังล่อไป ไม่ต้องห่วง ไอ้แอคก็จะพัง เปิด ไม่ระเบิดเหรอ อ่ะ ตกไป อ่ะ เยี่ยมมาก creeper ตก creeper อะไรมันแบบ เดินตกอ่ะ เออ ฉลาด ยกความฉลาดให้ creeper ตัวนี้เลยนะครับ หืม เสียง แต่ยังดังไม่เท่า เอาโล่มา เสียงนี่สุดยอด เออ ยังไม่กล้าลงไปเลยอะทุกคน ถ้าลงไปนี่เรามีสิทธิ์ตายอะ มาแล้วมันมาแล้ว ถอยก่อนดีกว่า บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย อืม ขอจัดของ มันเดินมาได้ มันเดินมาได้ อุด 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 บอกให้อุดไง ไม่อุดอะ อุด เออ อุด อุดไป อุดไป มาดิ มาดิ อืม เราก็จะมาจัดของกันก่อนนะครับ ดาบมา อันนี้มา ไปไหนอะ ไม่มาเหรอ สวัสดีนะ เออ ยิงไป เออ เอา เอา โดน เออ ซอมบี้ไปกัดเลย งั้นแหละ งั้นแหละ เออ ยิงกันเข้าไปอะ ดีมาก เยี่ยมมาก เยี่ยมมากลูก เยี่ยมมาก มา ซอมบี้มา เยี่ยมมากลูก แหละ เยี่ยมมากลูก อย่าเผลอตกเด็ดขาด นี่เรียบร้อยครับ จองพื้นที่แล้วนะ เราจองพื้นที่แล้วนะ มันเดินมาได้ไหมเนี่ย เนี่ยคือผมก็ก้าวโกโก้ creeper มันขึ้นมาได้ ขอตักน้ำทิ้งก่อนนะ อย่าปีนมา อย่าปีน อย่าปีน อุด อย่าปีนมาเด็ดขาด อุดเลย เดี๋ยวตก ไม่เอา อุด เออ อุดนี้เลย มันจ้องผมอยู่นั่น อุดเลย อุด อุด อ้อ ยิง ยิงมาก็ว่าว ไม่โดนหรอก เอา โดนเฉยเลย นี้เราก็จะมาสำรวจฝั่งนี้ก่อนนะครับ เราอุดฝั่งนี้ไว้นะ โห มีด้านหลังอีก พอก่อน ขุด ขุดเหล็กครับ ขุดเหล็กครับทุกคน ไม่มีตัวอะไรมาสอยตูดเรานะ เฮ้ นี่ ขนลุก ขนลุก นี่ ขนตูดลุกแล้วตอนนี้ อ่ะ อ๋อ มันต่อกันตรงนี้ ต่อกันก็ขอขุด อุ้ย ก้อนใหญ่ เอ้ย มันมากลุ่มใหญ่เลยนะครับ โอเค เยอะเว้ย นี่ เก็บเหล็ก เหล็กเรามีสิบสามแล้ว ขุดไปครับ ขุดก่อน พัง ตกใจหมด นึกว่าตัวอะไร โอ้ โดนได้ไงเนี่ย โดนได้ยังไง โดนได้ยังไง มาไหม อืม มาทางนี้ก็ได้นะครับ อ๋อ เสียงซอมบี้ตัวเล็ก สวยแล้วไง ซอมบี้ตัวเล็ก อะไร อะไร มันมาเต็มเลย มาเต็มเลย ซอมบี้ตัวเล็กมาเต็มเลย ขึ้นไปก่อนดีกว่า ไม่ปลอดภัยแล้ว ไม่ปลอดภัย เฮ้ย มีฐาน และตอนนี้ ฟาร์ม monster ของเรา ก็ได้ จะเสร็จแล้วครับ ฟาร์ม monster เรา อู้ ว้าว และตอนนี้ แค่เสร็จไปแล้วครับ ตบมือ เออ แล้วผมจะลงยังไงอ่ะ เดเดอ๋อ นู่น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 ลืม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  นี่อย่าเพิ่ง ลงเลย โอ้ โอเค เย้ ผมลงได้แล้วครับ อ่า ดูซิว่ามอน เอ้ย ลืมติด ลืมติด ชีวาละ ชีวา ชาวีละ เอ้ย ชีหาแล้ว ลืมติดแท็บดอ เดี๋ยว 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 มันจะต้องมีสัตว์ลงมานะครับ ถ้าถูกต้อง ไม่ใช่สัตว์สี monster มืดตื้อๆเลย ตรงนี้ผมสร้างไว้เพื่ออะไร กดทิ้งไป เตียงนอนเรายังไม่มีนะครับ เออ ผมลืมบอกไป ผมคราฟ เป็นชุดนะครับ เป็นกางเกงกับเสื้อนะ เหลือหมวก เอาเหล็กมาคราฟนะครับ เหลือหมวกกับรองเท้านะ ที่ยังไม่เป็นเหล็กนะครับ อู้แตงโมเต็มเลย เอามานี่เลยแตงโม ผมก็รอมาตั้งนานนะครับ มอนมันก็ยังไม่ตกลงมานะ เอิมแล้วผมก็จะเอา pickaxe เหล็กที่ผม craft มาขอ ลองไปขุด lapis รูรูวัดดูนะครับ นี่ครับเรามาขุดเลย นี่ได้ชิมเมนต์ครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูมอนอีกทีซิว่ามันจะเกิดหรือยัง แล้วมันก็ตกลงมายัง มืดแล้วด้วย ที่นอนอยู่ไหน ที่นอนหายตัว creeper ก็อยู่ ที่นอนหายตัว ที่นอนอยู่ไหน ที่นอนหาย อยู่ที่ตัวเรา งั้นก็ลงไปนอนด้านล่างเลยละกัน ไม่ปลอดภัย รีบนอน หาที่นอนไม่เจอ ที่อยู่ที่ตัวเรา เยี่ยม ตอนที่ผมยังไม่ได้อัดมันก็มี skeleton ตกมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วมันก็ไม่มีตัวอะไรตกมาอีกเลย ดังนั้น คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายนะ ไว้เจอกัน part หน้านะครับ บ๊ายบายนะครับ บาย